ไผล่ะนั่นน่ะ โอ้ทิศสาติ มาหยังล่ะทิศมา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 กินน้ำชากาแฟนำกันก่อน จั่งซี้ดอกพ่อใหญ่ งวดที่แล้วได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่นี่ได้เลขสามโตหนึ่งสองสามเต็มเต็มเลย แม่นฝันว่าจั่งใดก็คือตีได้คักได้แน่แท้ โอ้ ฝันเห็นกบมันโดดน้ำ เอ้า มันเกี่ยวหยังกับหนึ่งสองสามล่ะพ่อใหญ่ เกี่ยวตั่วบ่เกี่ยวจั่งใด ก่อนมันสิกระโดดมันก็ต้องนับหนึ่งสองสามจ๋อม มันก็ได้ทันตั่วหนึ่งสองสาม ป๊าดมาตีได้คักได้แน่แท้ คิ้วฮ้าย คือว่าจั่งซี้ดอกลูกนี่ฝันเห็นฮังมิ้ม ก็เลยอยากให้พ่อใหญ่มาช่วยตีเนาะงวดนี้นะ วันที่หนึ่งกันยานี่มันสิออกหยัง ฮังมิ้มติมึงตีเอาโลดเด้อห้าแปดถูกคักคัก มิ้มนี่มันเกี่ยวหยังกับห้าแปดล่ะพ่อใหญ่ โอ้ยจั่งแม่นมันปึกเนาะ ซำพ้อมันซื้อเลขบ่ถูกล่ะ ในฮังมิ้มมันก็มีขี้มิ้ม เขาก็เอาขี้มิ้มนี่ไปเฮ็ดขี้ผึ้ง พอเฮ็ดขี้ผึ้งแล้วเขาก็ไปหล่อเป็นเทียน พอหล่อเป็นเทียนแล้วฮอดวันศีลวันพระเขาก็แต่งขันห้าขันแปดไปถวายพระ มันก็ห้าแปดซั้นตั่ว ปึกแท้น้อน้อ ซำพ้อบ่ถูกเลขจักเทื่อล่ะ ว้า ตะแลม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 ตะละแลมเต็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 มตะแลมตะแลมเต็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 ม